พอดแคสต์เรื่องเล่าวิญญาณบ้านผีเมืองคน ตอนคนที่ไม่มีร่างกาย ลำดับเนื้อเรื่องตอนที่ผ่านมา สุชินเป็นชายวัยกลางคนที่ประสบอุบัติเหตุจากรถยนต์แล้วเสียชีวิต แต่ด้วยเหตุที่สุชินนั้นเสียชีวิตก่อนวัย คือตายก่อนเวลาของอายุขัย เจ้ากรมการบัญชีก็เลยให้กลับมารอที่เมืองมนุษย์ จนกว่าจะครบกำหนดอายุขัยที่จะต้องตาย และให้ผู้นำพาดวงวิญญาณ หรือสุวรรณโยธินเดินทางมาส่งและจัดหาร่างกายใหม่ให้ แต่เมื่อมาถึงทางเข้าสู่เมืองมนุษย์ ก็พบกับท่านขุนด่านนวโกฏและแจ้งความประสงค์ ต่อท่านขุนด่านนวโกฏท่านขุนด่านนวโกฏจึงบอกให้พาดวงวิญญาณของนายสุชินไปที่เมืองจำปาสี เพราะว่านายสุชินอดีตชาติเคยเป็นทหารของพญาสุริยะ แห่งสาเกตนคร และถูกเลือกให้เฝ้าหอพระธรรมคัมภีร์โบราณ และพระบรมสารีริกธาตุจนมีการขุดพบพระบรมสารีริกธาตุและนำขึ้นมาประดิษฐานบนมหาเจดีย์จึงทำให้ได้เกิดมาเป็นนายสุชินโดยจะมีอายุ เจ็ดสิบหก ปีมนุษย์ แต่นายสุชินมีอายุเพียง สี่สิบหก ปีก็ตาย และยังต้องอาศัยอยู่ร่วมกับเมืองมนุษย์ในฐานะคนที่ไม่มีร่างกาย นานถึง สามสิบ ปี สถานที่เดียวที่ดวงวิญญาณนายสุชินจะอยู่ได้ก็คือ นครจำปาสีในอดีตเท่านั้น และเมื่อมาถึงนครจำปาสีในอดีต ก็ต้องอาศัยดวงธรรมหลวงปู่ใหญ่ ชาติรสมโหสถเป็นผู้แปลคัมภีร์โบราณ ในหอพระธรรมเพื่อที่จะเข้าสู่เมืองจำปาสีในอดีตได้ ส่วนเรื่องราวจะดำเนินไปอย่างไร นั้นขอให้ท่านผู้ฟังติดตามรับฟังในตอน ไขปริศนาธรรมหนังสือก้อนคัมภีร์โบราณ ในตอนต่อจากนี้อันหนึ่ง เรื่องราวทั้งหมดรวมถึงชื่อตัวละคร แกะดำคัมภีร์ชีวิตสมมุติขึ้นมาเพื่อประกอบเนื้อเรื่องเท่านั้น ไม่มีอยู่จริง โปรดรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้น